สวัสดีค่ะดาวจาก เดคูพาจcom นะคะ วันนี้นะคะดาวก็จะมารีวิวนะคะ วิธีการทำเดคูพาจนะคะ บนแผ่น ผ้าใบ เฟรมผ้าใบเนาะ ก็คือ อันนี้นะคะเป็นเฟรมเป็นกรอบรูปผ้าใบนะคะ เราหาซื้อได้นะคะที่ B2S อันนี้จะเป็นไซส์ 20 คูณ 20 เซนนะคะ มันก็จะประมาณพอๆกันกับ กระดาษแนปกินของเราพับ4นะคะ กระดาษแนปกินไซส์ 33 คูณ 33 พับ4นะคะ มันก็จะเหลือขอบนิดๆหน่อยๆนะคะ ถ้าเผื่อเพื่อนๆสามารถที่จะหาเฟรมที่ไซส์พอดี กับกระดาษแนปกินก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะทำเอาไปติดข้างฝาได้นะคะ หรือว่าทำติดเสร็จแล้วเราก็เอานาฬิกามาติดก็ได้นะคะ ก็เป็นนาฬิกาไป เราเคยเอามาทำแล้วก็ตอกตะปูตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นที่แขวนพวงกุญแจ แขวนนู่นแขวนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ เฟรมผ้าใบอันนี้นะคะอันนี้เราซื้อมาประมาณ 7-8 ปีที่แล้วใน B2S ก็ราคามันจะประมาณ 40 40 50 บาทนะคะ ตอนนี้หาซื้อได้ง่ายนะคะ เห็นใน Shopee ก็มีเพื่อนๆก็สามารถที่จะหาซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าเราจะทำยังไง นะคะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ ก็จะมีกาวสูตร 1นะคะ แล้วก็มีอะคริลิกวานิชสูตรมันอะคริลิกวานิชสูตรมันของเราเป็น high gloss นะคะ จะให้ความมันความวาวเนี่ย แล้วก็ ทาเพียงแค่รอบสองรอบนี่เงาเว็บแวบจริงๆ แล้วก็ทาไปนี่นะคะ สีก็จะสดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็จะเหมือนเดิมค่ะ เราจะมีถ้วยนะคะ ใส่กาวแล้วก็ใส่ วานิชอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นถ้วยใส่ไอติมโมจิจากเซเว่นค่ะ ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรนะคะ อันนี้พอใช้เสร็จเราทิ้งได้หรือล้างน้ำแล้วก็ใช้ได้ครั้งต่อไปนะคะ ก็จะมีแปรงขนกระต่ายนะคะสำหรับทาวานิชตัวนี้นะคะจะเป็นแปรงทากาวนะคะ สามารถที่จะทากาวแล้วก็ทาสีก็ได้นะคะ จะใช้เป็นตัวเดียวกัน ทุกครั้งที่เราใช้เสร็จแล้วนะคะ หรือระหว่างขั้นตอนที่เราทำ นะคะ เราก็จะต้อง พอใช้เสร็จเราจะต้องมันแช่น้ำตลอดเวลานะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อเราทิ้งเอาไว้ให้แห้งเนี่ย มันก็จะ แห้งกลางแล้วก็แปรงเนี่ยก็จะเสียนะคะ เราต้องซื้อใหม่นะคะ เพื่อเป็นการ ประหยัดแล้วก็ใช้ได้นานเราแช่น้ำเอาไว้นะคะ พอเวลาเราใช้เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเอาไปล้างด้วย สบู่นะคะ น้ำสบู่อ่อนๆ หรือว่าเป็นน้ำยาล้างจานก็ได้นะคะทำความสะอาดให้ตัววานิชหรือว่าและตัวกาวเนี่ยออก เสร็จแล้วเราก็บีบนะคะ แล้วก็ทิ้งให้แห้ง แล้วก็จะมีนี่ค่ะเป็นน้ำนะคะ เราจะเอาไว้ใช้ จุ่มอุปกรณ์และเอาไว้ใช้จุ่มฟองน้ำนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวขอแกะ ก่อนนะคะ แกะเฟรม นะคะ เฟรมของเรานี้แบบเก่าเก็บมาก มันอาจจะมีแบบว่า สีเพี้ยนๆไปแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแปะลาย ทับได้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ จะมีอันนี้นะคะ เป็นกระดาษแนปกินนะคะ เป็นลายแมวสำหรับทาสแมว อันนี้เราสั่งมาโดยเฉพาะเลย นะคะ พอดีมีพี่ที่สนิทกันนะคะ แล้วก็เพื่อนๆชอบแมวก็เลยเลือกลายนี้ เพราะว่ามันเป็นภาพวาดแมวนะคะ เดี๋ยวจะทำเสร็จแล้วจะเอาไปให้เขา แล้วก็เอาไปติด ให้เขาไปติดที่บ้านนะคะ เป็นของขวัญนะคะ นี่นะคะ เรา ขั้นตอนแรกเราฉีกก่อน คือที่เราจะฉีกเนี่ย มันจะทำให้ ดูเป็นศิลปะมากกว่านะคะ ถ้าเป็นตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมาแปะเนี่ย มันก็ดูแข็งๆทื่อๆใช่ไหมคะ ถ้าเราฉีกเนี่ย มันก็จะดู เหมือนเป็นภาพวาด เราสามารถที่จะเลือกแนปกินลายสวยๆ ลายดอกไม้ที่เราชอบ บางครั้งเราแบบว่าอยากได้แบบ ภาพวาดสวยๆที่ อยากจะเอามาติดเฟรม ติดทำกรอบรูปอะไรแบบโชว์ ที่บ้าน แต่ว่า ไม่มีฝีมือในการ เพ้นลายนะคะไอการทำเดคูพาจเนี่ยก็คือจะเป็นการที่ทำให้เราได้ภาพสวยๆ โดยที่เราไม่ต้องใช้ฝีมือนะคะ แค่เลือกกระดาษแนปกินที่เราชอบนะคะ ขอบอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นขอบสี่เหลี่ยมเราก็ ใช้มือเนี่ยนะคะ ค่อยๆ จิกนะคะ ให้ดูเป็นขอบที่เราฉีก นะคะ เป็นการฝึกสมาธิได้ด้วยนะคะ แล้วลายแนปกินทุกลายนะคะ เราจะเป็นคนเลือกลายเองนะคะ ก็จะมีลายเก่าๆคลาสสิกนะคะ ที่ขายดีนะคะ ก็จะมีตลอด แล้วก็จะมีลายใหม่ๆที่สต็อกเยอรมันนะคะ จะสั่งจากเยอรมันโดยตรงนะคะ เราก็จะเลือกลายซึ่งค่อนข้างจะหวานๆสวยๆนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบ ลายดอกลายอะไรเงี้ยค่ะนะคะ ก็ เป็นความชอบของแม่ค้านะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยก็เป็นผู้หญิงนะคะ ก็เลยจะชอบอะไรที่แบบหวาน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 นะคะ กระดาษของทางเยอรมันเนี่ยจะเหนียวนะคะ แล้วก็สีสันสวยลายเนี่ยก็สวย มีเมื่อก่อนเราเคยทำเป็นลายเป็นภาพวาดของศิลปินนะคะ มีแวนโก๊ะมีเยอะมากเลยอะค่ะ แล้วเขาก็มาทำเป็นแนปกิน เราก็เคยเอามาทำเป็น ติดข้างฝาเหมือนกันนะคะ เราก็ไป search ในเน็ตดู อ๋อ มันเป็นภาพวาดโบราณหรอ มีประวัติอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูสวยดีค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อภาพแพงๆ เราสามารถทำได้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้ลายกระดาษพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งข้อความนะคะ inbox มาใน Facebook ได้นะคะ นี่นะคะ เราก็ ให้ดู นะคะว่า ประมาณนี้นะคะ สวยแล้วก็น่ารักมากเหมาะกับทาสแมวนะคะ ทีนี้เราก็ พักเอาไว้ก่อนนะคะ เรามา ทากาว นะคะ บีบกาว นิดเดียวค่ะ จริงๆเราบีบเยอะไปนิดนึง นะคะ ใช้ปลายนะคะ จุ่มแล้วก็ทาไป ไม่ต้องให้เต็มขอบก็ได้ เพราะว่ากระดาษเรามัน แปะไม่ได้เต็มขอบใช่ไหมคะ เราก็ทา ใช้ปลาย แปรงนะคะ มันจะได้ซอกซอนเข้าไป ในพื้นผิว เลื่อนนิดนึงนะคะ จะได้เห็นชัดๆ นี่ค่ะ พอดีเป๊ะเลย พยายามทาให้ทั่วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราปล่อยให้มันแห้งนะคะ หรือว่าเราจะใช้ไดร์เป่าผมก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการแปะกันค่ะ สวัสดีค่ะ กาวก็แห้งแล้วนะคะ เราก็มา ดูที่กระดาษแนปกินนะคะ กระดาษแนปกินของเราเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมี3ชั้นนะคะ ก็เราจะต้องดึง2ชั้นออกก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือชั้นบนสุด 2 ชั้นอันนี้มันติดกันนะคะ เราต้องขยี้ฉีกดูนะคะ อันนี้มันค่อนข้างที่จะแกะแยกชั้นออกมาค่อนข้างง่าย สังเกตได้เลยนะคะว่า อันนี้คือชั้นสุดท้ายชั้นลายแล้วมันจะบางนะคะ ไม่มีอีกชั้นหนึ่ง นะคะ ออกค่อนข้างที่จะโปร่งใส อันนี้นะคะเป็นสอง ชั้นนะคะที่ติดกัน บ่อยครั้งมากเลยค่ะสำหรับมือใหม่เนี่ยจะลืม เพราะว่าบาง รุ่นบางลายเนี่ยชั้นที่2กับชั้นที่1จะติดกัน ค่อนข้างแกะยากนะคะ ก็ต้องคอยสังเกตดูว่ามันบางแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็มากะวางเลยนะคะ กะวางให้ตรงกลาง เมื่อเราวางตรงกลางแล้วนะคะ เราเอาฟองน้ำนะคะ จุ่ม น้ำนะคะ แล้วก็บีบให้หมาดเลยนะคะ ถ้าเปียกเนี่ยจะทำให้กระดาษนะคะ ชื้นเกินไปแล้วก็จะขาด ทีนี้เราจะเริ่มจากแปะตรงกลางนะคะ เพื่อให้ มันติด ก่อนนะคะ สังเกตได้ว่าดาวจะกดนะคะ ย้ำๆนะคะ ไม่ถูไปถูมานะคะ ค่อยๆกดเพื่อให้กาวจากด้านล่างเนี่ย มันถูกน้ำนะคะ มันก็จะถูกดูดขึ้นมานะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยจะเป็นตัวสมานกาวนะคะ ให้ติด นะคะ ติดกับกระดาษแนปกินนะคะ ที่เราไม่แปะตอนเปียก เพราะว่าถ้าเราแปะกระดาษไปตอนเปียกเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวปรับ วางที่ตรงนู้นตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นการแปะยากการทำเดคูพาจแบบนี้นะคะ เทคนิคนี้มันก็จะทำให้ เราเนี่ยแปะกระดาษได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ ถ้ามันแห้งไปแล้วนะคะ เราก็ จุ่มน้ำแล้วก็บีบให้หมาดนะคะ ค่อยๆไล่จากตรงกลางนะคะออกมา เห็นไหมคะ มันก็จะ เนี่ยค่ะลายของเฟรมมันก็จะขึ้นมาด้วยนะคะ จะเหมือนภาพวาดเลย นะคะ แล้วก็ค่อยๆกด ค่อยๆกดย้ำๆลงไปนะคะ น่ารักมากเลยเหมือนภาพวาดจริงๆ อันนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วเราสามารถที่จะทำ นะคะเป็นของขวัญให้กับ เพื่อนๆนะคะญาติสนิทมิตรสหายได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อของแพงๆเลยนะคะ ตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีเราก็จะประหยัดได้เราก็ประหยัดนะคะทำของขวัญให้เองนะคะหรือจะทำจำหน่ายขายก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะน่ารักมาก ทีนี้เราก็จะปล่อยให้แห้งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตอนแห้งแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงแล้วเราจะทาวานิชนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ ชิ้นงานของเราก็แห้งดีแล้วนะคะเราเอาไปเป่าพัดลมเอาพัดลมมาเป่านะคะมันก็จะแป๊บเดียวเองค่ะอันนี้เป็นเทคนิคนะคะ ก็เป่าทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะอย่าให้มีความชื้นเพราะว่าถ้ามีความชื้นเนี่ยมันก็จะ ทำให้ไม่เงานะคะผลงานของเราเนี่ยมันก็จะมีความชื้นอาจจะมีความเสียหายได้ในอนาคตนะคะก่อนที่เราจะเคลือบเงาเนี่ยเราก็ควรที่จะ ให้ชิ้นงานของเราเนี่ยแห้งสนิทซะก่อนนะคะใช้ไดร์เป่าผมเป่าก็ได้นะคะหรือถ้ามีเวลานะคะไม่รีบก็ปล่อยให้แห้งตามธรรมชาติก็ได้นะคะทีนี้เราก็มาใช้ อะคริลิกวานิชของเรานะคะสูตร high gloss นะคะ ทาแค่รอบสองรอบเงาวับเลยค่ะแล้วเนี่ย เว็บไซต์ของดาวนะคะดาวก็จำหน่ายอุปกรณ์เดคูพาจมาเป็นปีที่ 9 แล้วนะคะผลงานของดาวนะคะที่ทำผ่านมา 9 ปี นะคะสียังสวยสดเหมือนเดิมเลยไม่เปลี่ยนแปลงไม่ลอกไม่เหลืองสียังสดนะคะถ้ามันโดนฝุ่นเอาผ้าชุบน้ำนะคะเช็ดหมาดๆเช็ดทำความสะอาดนะคะก็กลับมาสวยใสเหมือนเดิมนะคะ เราเคยมีคลิปอันก่อนนะคะโชว์ผลงานที่ เราทำเอาไว้นะคะ ว่ายังมีสวยสดแค่ไหนนะคะเราสามารถที่จะรู้ได้ว่าเราทำมานานแล้วโดยเข้าไปในเว็บไซต์นะคะดูที่เว็บบอร์ดได้เราโพสต์ผลงาน ที่โชว์นะคะบางชิ้นนะคะตั้งแต่ 9 ปีที่แล้วและวันนี้ผ่านมา 9 ปีนะคะ ก็ ชิ้นงานนั้นก็ยังอยู่หลายชิ้นเลยค่ะส่วนมากตะกร้านะคะเราก็จะทำเก็บเอาไว้ นะคะไว้ใช้งานบ้างไว้โชว์เวลาไปออกงานนะคะก็ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาใช้ วานิชสูตรมันของเราเราเขย่าก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีตัวน้ำยาแล้วก็ตัวน้ำ อันนี้เป็นสูตรน้ำนะคะ กลิ่นจะมีกลิ่นนิดๆ กลิ่นอ่อนๆนะคะ ไม่เหมือนเป็นพวกทินเนอร์นะคะ แลกเกอร์ต่างๆนะคะ อันนี้คือสูตรน้ำนะคะ เด็กเล็ก คนชรานะคะ คนท้องสามารถที่จะทำได้สบายๆค่ะ ในห้องนี้ที่เราทำเราเปิดแอร์นะคะ เราก็นั่งทำโดยสบายนะคะ โดยที่ไม่เหม็นเลยนะคะ ทีนี้เราก็บีบในช่อง นี้นะคะ บีบแค่นี้ก่อนนะคะ เราก็จะใช้ แปรงขนกระต่ายนะคะ จุ่ม ประมาณแค่นี้ เราก็ทา พยายามที่จะเอาปลายของแปรงนะคะ ลง เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำยาเนี่ยเคลือบ พื้นผิวได้ดี นะคะ มันจะมองได้ง่ายเพราะมันยังจะมีสีขาวๆอยู่ เวลามันแห้งแล้วมันก็จะกลายเป็นสีใสๆนะคะ เนี่ยค่ะ เราอาจจะทาเลย ลายของเราออกมานิดนึง นี่ค่ะ เราจะทาแบบนี้นะคะ2รอบ คือเราจะปล่อยให้แห้งก่อนนะคะ เราจะปล่อยให้แห้ง นะคะ1รอบให้แห้งสนิทนะคะ จะใช้ดรายหรือใช้เป่าพัดลมหรือจะปล่อยให้แห้งโดยธรรมชาติก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ขอดให้หมดเลย นะคะ แล้วเราก็ทาซ้ำ1รอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ หลังจากที่ดาวทาแล้ว2รอบความเงาจะเป็นอย่างไรนะคะ มาชมกันค่ะ ค่ะ มาดูนะคะ ดาวได้เคลือบวานิชนะคะ ไปแล้ว2รอบนะคะ มันก็จะเงางามมากเลย สี ก็จะสดนะคะ สีสดขึ้นนะคะ นี่เห็นไหมคะ เงาแวบเลย เราสามารถที่จะ เอาไปติดข้างฝานะคะ เก๋ๆเลย หรือว่าถ้าใครจะมี นาฬิกานะคะ ก็สามารถที่จะเอามาติดนะคะ เจาะตรงนี้แล้วก็ติดนาฬิกา เจาะตรงนี้ก็ได้ค่ะ ติดนาฬิกา ก็สวยนะคะ หรือว่าจะทำตะขอแขวนนะคะ เป็นที่แขวนของแขวนกุญแจบ้านก็น่ารักนะคะ เป็นของขวัญของฝากนะคะสำหรับทาสแมวได้เลยนะคะ ลายน่ารักจริงๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปดูที่เว็บไซต์นะคะ www.decoupage.com นะคะ d e d c u q พอาจพะแล้วก็ .com นะคะ เป็นโดเมนเนมไทยนะคะ หรือเพียงแค่ search คำว่า เดคูพาจ นะคะ ใน Google นะคะ ก็จะเจอเว็บไซต์ของดาวในอันดับต้นๆเลยนะคะ จะ search ใน Facebook ก็ได้นะคะ decoupage.com ก็จะขึ้นหน้าเพจของดาว แล้วก็มีอะไรสงสัยในขั้นตอนวิธีการทำนะคะ ก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาสอบถามดาวได้นะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะที่ชมคลิปนะคะ ช่อง YouTube ของดาวนะคะ ก็รบกวนนะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ติดตามคลิปนะคะ สอนเดคูพาจของดาวนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ เราจะได้มีเพื่อนที่ทำเดคูพาจด้วยกันเยอะๆนะคะ เราทำมาแล้ว 9 ปีนะคะ มันไม่เอาจริงๆค่ะ แล้วเราก็ยังขายได้นะคะ จากปีแรกจนถึงวันนี้ก็ 9 ปีแล้วนะคะ ยังไงใครที่จะสนใจสั่งซื้ออุปกรณ์นะคะ สามารถเข้าไปดูแล้วก็สั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ได้เลย หรือเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่อยากจะสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถที่จะ Copy ชื่อสินค้านะคะ แล้วก็ inbox มา แล้วก็บอกจำนวนนะคะ กระดาษของดาวก็จะสั่งมาจากเยอรมันมาเรื่อยๆนะคะ จะเลือกลายที่สวยๆ เก๋ๆ ดูหรูหรานะคะ ดูมี taste นะคะ เพราะจะเลือกเองเลยค่ะ ลายก็จะแบบสวยงามกิ๊บเก๋นะคะ เพื่อเวลาเราทำเสียเวลาทำเสียค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย เราควรที่จะเลือกกระดาษที่สวยแล้วก็อุปกรณ์เดคูพาจที่มีคุณภาพด้วยนะคะ ยังไงฝากเข้าไปดูรีวิวในเว็บไซต์ และดูคลิปวิธีการทำในช่อง YouTube ของเรานะคะ ยังไงมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะค่ะ มาดูนะคะ ดาวได้เคลือบวานิชนะคะ ไปแล้ว2รอบนะคะ มันก็จะเงางามมากเลย สีก็จะสดนะคะ สีสดขึ้นนะคะ นี่เห็นไหมคะ เงาแวบเลย เราสามารถที่จะเอาไปติดข้างฝานะคะ เก๋ๆเลย หรือว่าถ้าใครจะมีนาฬิกานะคะ ก็สามารถที่จะเอามาติดนะคะ เจาะตรงนี้แล้วก็ติดนาฬิกา เจาะตรงนี้ก็ได้ค่ะ ติดนาฬิกา ก็สวยนะคะ หรือว่าจะทำตะขอแขวนนะคะ เป็นที่แขวนของแขวนกุญแจบ้านก็น่ารักนะคะ เป็นของขวัญของฝากนะคะสำหรับทาสแมวได้เลยนะคะ ลายน่ารักจริงๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปดูที่เว็บไซต์นะคะ www.decoupage.com นะคะ d e d c u q p a j p a แล้วก็ .com นะคะ เป็นโดเมนเนมไทยนะคะ หรือเพียงแค่ search คำว่า เดคูพาจ นะคะ ใน Google นะคะ ก็จะเจอเว็บไซต์ของดาวในอันดับต้นๆเลยนะคะ จะ search ใน Facebook ก็ได้นะคะ decoupage.com ก็จะขึ้นหน้าเพจของดาว แล้วก็มีอะไรสงสัยในขั้นตอนวิธีการทำนะคะ ก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาสอบถามดาวได้นะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะที่ชมคลิปนะคะ ช่อง YouTube ของดาวนะคะ ก็รบกวนนะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ติดตามคลิปนะคะ สอนเดคูพาจของดาวนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ เราจะได้มีเพื่อนที่ทำเดคูพาจด้วยกันเยอะๆนะคะ เราทำมาแล้ว 9 ปีนะคะ มันไม่เอาจริงๆค่ะ แล้วเราก็ยังขายได้นะคะ จากปีแรกจนถึงวันนี้ก็ 9 ปีแล้วนะคะ ยังไงใครที่จะสนใจสั่งซื้ออุปกรณ์นะคะ สามารถเข้าไปดูแล้วก็สั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ได้เลย หรือเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่อยากจะสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถที่จะ Copy ชื่อสินค้านะคะ แล้วก็ inbox มา แล้วก็บอกจำนวนนะคะ กระดาษของดาวก็จะสั่งมาจากเยอรมันมาเรื่อยๆนะคะ จะเลือกลายที่สวยๆ เก๋ๆ ดูหรูหรานะคะ ดูมี taste นะคะ เพราะจะเลือกเองเลยค่ะ ลายก็จะแบบสวยงามกิ๊บเก๋นะคะ เพื่อเวลาเราทำเสียเวลาทำเสียค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย เราควรที่จะเลือกกระดาษที่สวยแล้วก็อุปกรณ์เดคูพาจที่มีคุณภาพด้วยนะคะ ยังไงฝากเข้าไปดูรีวิวในเว็บไซต์ และดูคลิปวิธีการทำในช่อง YouTube ของเรานะคะ ยังไงมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ